สวัสดีครับสวัสดีอยู่ในเกมไม่ค่ายอีกเช่นเคยนะเราอยู่ที่ดอนไม่ค่ายไปแล้วนี่โอ้โห อันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยอีกแล้วไอ้ผู้ช่วยเมื่อกี้เป็นไงมั่ง ทำไม
ท้านารูโตะ
โอ้ย มีเอ้ยไดโนเสาร์
ไปตาม
เออโอ้ย
เขาจะปล่อยเขาไปตาม
เออ ช่วยด้วย ไป ปุ๊บเอ้ยโอเคผมก็อุ้ยค้าง สวยละเนี่ยเสาผมไม่มาตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มา ไม่มา
โอเค
ไม่มา
เฮ้ มาแล้ว มาแล้วคุณต้องมาเอาละ
ไม่ รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอาไป ทีนี้วันนี้ผมก็
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
มาก่อมาชิดาเหมือนเดิมแล้วนะก็อยู่ ในดูซอซีเล็กสปี เมื่อนะ ก็
In the Barbie girl, with a Barbie girl.
ผู้ช่วย ไปอยู่เฮ้ยผู้ช่วยอยู่ไหน
หลังคุณ
ขอถามได้ไหม คุณมีประโยชน์ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอถามนะคุณมีประโยชน์ไหมเนี่ยคุณพามาทำอะไรที่นี่เนี่ยคุณมาสร้างปัญหาฉันเลยโอ้ยโดนตี
เสาโดนกัด
โอ้ยผ่านไปหน้าตาโอ้ยน่ากลัว
ไม่มี challenge อะไรเลย
เอ้ยอย่าเข้ามาให้เสามันตามมานะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ปิดนั่นแหละดีแล้ว เอาละผู้ช่วยวันนี้เรามาหากินกันดีกว่า
challenge ของเราก็คือไม่มีเตียงเราไปหาเตียงกันเถอะ
คุณไปหาเตียงของคุณหิน
ชาติหนึ่งแล้วไม่มีเตียงนอ
เนี่ยผมมีเตียงเนี่ย
น
ผมมีแกะคนแก่สามอันเลยเนี่ย
ไม่มีคนแก่
ผมไม่ได้คราฟมาเลยนี่แฮะเอาล่ะเดี๋ยวมาขุดหินก่อนนะระหว่างนี้คุณก็
คุณ ไป หา
ไปหาขนแกะเอาเองนะ
คนแกะมาให้ผมสองอัน
ผมต้องการหิน
คุณมีเพื่อนคุณระวังระวังระวัง
ระวังอะไรเอ้ยสองตัวเลย
ระวัง ระวังระวัง
สองตัวเลย
ระวัง
สองตัวแล้วคนละสปีชีส์ด้วยนะ
ใช่ผมไปแล้ว
ไม่หรือเป็นตัวเดียวกันวะไม่แค่ไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวผมมานะ
ทำไมมีปีกนี่มันล็อบสเตอร์ล็อบเตอร์กับล็อบเตอร์ล็อบโยโยโอ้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 
เดี๋ยวมา เดี๋ยวเฮ้ย
ปาปาปา
คุณ เฮ้ย
เฮ้ยผู้ช่วยขอถามได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เราเก่งเรารู้สึกเราเก่งขึ้นแฮะจากวันนั้นที่เราแบบหนีเสาวันนี้เราฆ่าเสาสบายสบายเลย
เฮ้ย ใช่ อันนี้มันเป็นสิ่ง ต้องมาต้องมาเร็วต้องมาเร็ว
เดี๋ยวก่อนตัดไม้ก็สิไม้ไม่สำคัญนะ
ใช่คุณมันอันนี้มันตัวใหม่หรือล่าสุดเลยคุณมาเร็ว
ไม่ล่าสุดเลยเหรอ
ใช่ตามมาเร็วเห็นไหมเห็นไหม
เราไม่เคยเห็นเหรอเดี๋ยวก่อนนะ
อยู่ข้างหลังอ่ะ เห็นไหม
เก็บไม้แป๊บ
มาเร็ว
ทำไมอ่ะ
มันตัวใหม่ล่าสุดนะตามมานะ มันมีหนามที่คอด้วยแบบมโหฬารด้วยแถมมันคอยาวด้วย
คุณมือเคยเห็นที่ไหน
แถมมันมีหนามอะไรอ่ะ คุณนั่นอะไรอ่ะ
อะไร ถ้ำเหรอ
ระวังนะเดี๋ยวเราค่อยมาเดี๋ยวนั่นเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยหน้าลงไหม
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อผมเห็นแล้วก็คุณไม่ตามผมมานะคุณทำอะไรก็ไม่รู้ผมก็เห็นแล้วอ่ะโอ้ย
แล้วคุณ
ว่าอะไรว่าตรงนั้น ผมก็ถามมันแล้วมันคือตัวนั่นแหละไปมาผมเคยเห็นแล้วเฮ้ยลงถ้ำไหมเนี่ย
แม่แสดงหน่อยได้ไหมคุณบอกไม่เห็นไม่เห็นโอเคได้ไหม
ก็กินเนื้อแบบ โอเค
เร็ว
อะไรนะ บอกสิอยู่
ไม่เป็นไรละขี้เกียจแล้ว
โอเคครับโอเค
ไปหาคนแก่ดีกว่า
ไปหาไป คนก็มีคนแก่คนก็รวยผมรวย
อาจารย์นารุโตะ
ผมตัดไม้อยู่ระวังโดนนะ
มาดิ
คุณไปหาไหนเนี่ย พอถามหน่อย
มาหาที่ต่างโลก
ไม่ นี่มันคือตัวที่มันโตใช่ไหม
มาหาที่ต่างโล
ไอตัวเล็กๆเฮ้ยช่วยบอกไอตัวเล็กๆหน่อยว่ามันห้ามกัดผมเนี่ยมันกัดผมอยู่เนี่ย ถ้าคน
ก
อ่ะใครพูดอะไรเนี่ย
มาหาที่ต่างโลก เฮ้ยเพชร
โอเคครับ
เพชร
เพชรอะไรอยู่บนพื้นนะ
เพชร ไม่ใช่เพชร
ไม่เชื่อ
เพชร
โมในหลักฐาน
เพชรกับเพชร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 
อ๋อ
เพชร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  พอเผ็ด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 จังเลยกินพริกมันเผ็ดเผ็ด
ก็จริงอ่ะ อ๋อผมนึกก็กระบองเพชรนะเนี่ย โอเค
อุ้ยหนังกระต่ายถ้าอยากกินกระต่ายอย่าไปไหนคุณนะ
กินสิก็คุณอยากกินก็ไม่กินนะ มืดโคตรเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะแสงสว่าง
เฮ้ย เฮ้ย คุณสวยมาก
ผมอยู่ในถ้ำ
ปะการัง
แล้วคุณไม่เห็นปะการัง
จริงๆปะการัง
ในไมคราฟเหรอ
เยอะมากมันไม่เคยเห็นนะ
ผมเคยนะเนี่ยมันหาง่ายนะ
ไม่มันเป็นปะการังอันใหญ่เลยอะที่เขาสร้างอะ
มันก็ปกติไหมเนี่ย
ไม่แต่เขาอัปเดตเหรอ
มันก็มีนานแล้วนะมันก็ปะการังเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ ไม่แต่ปะการังอันนี้มันอันใหญ่อะมันไม่ใช่อะ
มันก็
มันไม่ใช่
ได้นะ
อะคุณเขา อัปเดตอะ
ไม่ใช่
คุณมาดูใต้น้ำดิใต้น้ำทุกอันมี
แน่นอน มันก็มีอยู่แล้ว
ดูใต้น้ำดิเข้าใจไว้ขับเลย
โอ้จะมาเถียงอะไรตอนนี้
โอเค
อะไรเนี่ย
เปลี่ยนเสียงเรา เปลี่ยนเสีย
ผมรู้สึกเสียดายหินมากที่ผมขุดไป
ง
อยากการฐาน
เฮ้ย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 มาเร็วต้อง
เฮ้ยไม่ไหวแล้วคุณ ทำไมมันไม่ไหวแล้ว
เป็นไร
อยากขุดแต่เมื่อให้มือทำไมก็ไม่รู้
เป็นไร เป็นไร
ทำไมผมยังไม่ขุด
เป็นอะไร
ใช้มือขุดเนี่ยนะโอ้
เป็นอะไรจ๊ะเฮ้ยเจ
มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย แถมได้หินด้วย
อภาษาใต้น้ำด้วย
ฮะมีด้วยเหรอ
นี่เนี่ย อันใหญ่เลย
ไหนอ่ะ
เนี่ยภาษาใต้น้ำ
เดี๋ยวไป ภาษาใต้น้ำคุณเป็นยังไงอยากขอถามหน่อย
มันเป็นปะการังที่เป็นภาษาที่ใหญ่มาก
ไม่น่าถามเลย โอ้โหพอโอ้เราสะใจเนาะ โอ้โห ตายซะ ผมติดอะไรเนี่ยมันโคตรจะมืดเลย แล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ย
ผู้ชายคนนี้
โอ้ย
เป็น
ทำไมผมต้องมาขุดอะไรตรงนี้เนี่ย
ประธานประตู
มันยิงลึกกับเชือกใช่ไหมหาผมได้ไหม
บอ
ไม่เอาหน้าผมกลัว
ช่าง
ผมกลัว
โอเค เดี๋ยว
ยิงลงไปลึกอะไรมันยิงมืดอะ
เดี๋ยวนะ
ความเกิดมันก่อตัวในตัวฉัน
ได้ ได้เลย
ห้ามใจไม่ได้เลย
มาแล้ว
ตรงไปนั่นหน่อย
ต้องการอะไร
ตรงกลางลงไปข้างล่างเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมจัดให้
จัดเลยพี่บ่าวเฮ้ย creeper โอ
ได้ ได้เลยน้องบ้าว แต่ว่าผีวะมันจะแก้กันเลย
ไม่เจอทานไปลงทุนมาเจอถ่านอย่างนี้เลย
ชาติหนึ่งแล้วเราไม่เคยเจอฐานเลย
เย่เย่เย่ เย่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 เรามีถ่านเรามีถ่าน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
โอ้ยตีผมอะ
แล้วคุณอยู่ไหนนี่
ว้ามาสีมีกระถางตัวก็ไม่ทำแล้ว
ไม่ ผมไม่อยากโกงเกมแล้วคนนั่นแหละเป็นคนที่สอนผมโกงเกมแล้วไม่
เขาใช้กระถางเขาเรียนรู้เองเลยนะ แล้วก็ถามแล้วผมไม่เคยได้ยินแล้วคุณ
โอ้
ผมไม่เคยสอนนะเขาใช้ถ่านตัวนะ
คุณขุดอันนี้ให้หน่อย
กดอะไรอ่ะ
ขุดอันนี้ให้หน่อยทานผมขอสักก้อนหนึ่งเถอะ
เอาไปเลยเยอะๆเลยเอาไปเยอะเลย
ขอหน่อยเถอะผมไม่มีไฟใช้แล้วชีวิตผมมันลำบาก
เอาไปใช้ทำอะไรปกติคุณไปทำแล้วนะ
ไม่ผมไม่มีเห็นอะไรผมจะกลับบ้าน
เฮ้ยอย่ากลับสิแล้วมา